แทน
เอามาสองใบปะเนี่ยพี่แจ๊บ่
นี เราจะมาเปิดห้องที่
เอ้ยพี่ออสอยากเป็นคนเปิด
ป๋าช่วย เปิดให้ทีมงานนะคะ
เฮ้ย ไม่ได้ เชี่ย
เดี๋ยวนี่มานี่มานี่
แทนแทนแทนเปิดไม่ได้ด้วยประเด็น
ลอง ลองทุกใบเลย
ถูกห้องปะเนี่ย
ถูก
ห้องนี้
807ถูกแล้วเนี่ย
ห้องไม่ใช่ห้องนี้หรอ
1807ห้องนี้
โทรบอกเคาน์เตอร์
ลอง
แทนแทนแทนการ์ดสองใบใช้ไม่ได้สักใบเลยนะคะ
โทรบอกเคาน์เตอร์
โอ้ กดปิดก่อน วิถียูทูบเบอร์
นี่นะคะ
อ่ะตกลงก่อนตกลงก่อนเอายังไง
มุกเดี๋ยวเขาไปพากเอาก็ได้
แทนแทนแท
ไม่ใช่ต้องตกลงก่อน
น บุญมีแต่กำบังนะคะเข้าห้องไม่ได้ดูสภาพ
ไปเกาะอะไรเกาะล้านเหรอ
ฮะ อยู่เนี่ยหาดพัทยาไปปะล่ะเกาะล้านปะล่ะ
ข้ามไปนิด
ข้าม
เฮ้ย
เดียว
ทำไม
เอาพี่พูดความจริงนะ
ทะเลมันหยุดเขียวยังอ่ะ
อะ
พี่ไม่เคยไปเกาะล้านเลย
ทะเลมันหยุดเขียวยังก่อร้านอ่ะ
โอ้เพิ่งไปมาวีคก่อนมากับพี่
โอ้
ไม่เมื่อวานนี้เขียวทั้งเขียวทุกหาดเลยนะ
ท็อปเนี่ย จริงเหรอ
เขียวปะ
ขี้วานอ่ะ
ใช่
ที่ประวานเหรอ
มันเขียวขี้ปลาวาน
เราจะไปสัมผัสขี้ปลาวาฬกันเหรอคะ
เออ เขาดราม่ากันเต็ม TikTok เลยเมื่อวานเนี้ย มันหายยังอ่ะ
ขี้ปลาวาฬทำไมต้องดราม่าปลาวาฬมัน
เอาแจ๊บ
ทะเลมันเป็นสีเขียวหมดเลย
จะไปหาดลับกันปะ
ไปไปไป
ไอ้นี่ก็ไป
ก็กินข้าวเสร็จก็ไปกันไง
ให้มุกคนนอน
กี่โมง
เนี่ยเขาไปตอนเนี้ย
อุ้ยมูไม่กล้านอนหรอก
นอนแม่เดี๋ยวนอนเฝ้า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 ของให้
มุก ซาซิมิก็ตกเลยอะ
เอ้ย
ทะเลสวยนะตอนเช้า
เอ้ย
บอกเลย
ปวดหัว
เอา
ขอนอน
มุกไปถ่ายคอนเทนต์กัน
อุ้ยหิวมาม่าทำ
งั้น ถ้ามุกไม่ไปพี่ก็ไม่ลงงานอ่ะวันนี้อ่ะเสียเสีย
หิวมาม่าเนี่ยส่งตัวแทนไป
ขนมปังพี่มุกอยู่ไหน
ไม่รู้ อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้
ทำไมอ่ะ
เอาข้าวมากินก่อนได้ไหม
แป๊บนึง
เอ้ยขี้กว่าแม่งจะเดินมาไม่สิ
โอ้กลิ่นหอมมาก
เฮ้ยไปนั่งในห้องคนนู้นก่อนก็ได้มั้ง
ไม่เอาแล้วห้องสวีทไม่เอาในห้องนึงห้องฮันนีมูน อันนี้ห้องฮะอันนู้นห้องนี่อันนู้นห้อง
กลิ่นหอมมาก อันนี้ก็ห้องฮันนีมูนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเจอแจ็คพอต พาไปเจอแจ็คพอต มือไรเนาะจะมา
ไม่เกี่ยวไหมเสียบกันไว้ข้างในไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยว
การ์ดใบนี้อาจจะสแกนไม่ติดที่ตอนพี่ออยเข้าอาจจะเอาใบนู้นอะสแกนเข้า
ถูกมันมี ถูกถูกถูกเพราะว่า
อืม มันไม่ใช่
มันเป็นไอ้นั่นก็เป็นห้องนั้นก็เป็นเหมือนกัน
เรียกเขามาเปิดให้เหรอ
สแกนได้แค่อันเดียวอีกอันหนึงสแกนไม่ติด
เรียกเขามาเปิดให้เหรอ
ชิบหายแล้วห้องอุ้มเป็นด้วยเนี่ย
อุ้มลองเปิดก่อนก็ได้นะ
เอาปอเปิด
ไปเปิดไปเปิด
โอ้ห้องไหน
แทนแทนแทน
เนี่ย
ได้หรือไม่
เฮ้ยได้
โอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังไงบ้าง
อุ้มเปิดไม่ได้เหรอ
ได้
แม้เราจะนอนก็ยังมีอุปสรรคนะคะ
ของเจ๊ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้มซื้ออะไรไหมพี่
ข้าวกะเพรา
อ๋อ
อืมอืมอืม
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อืม จับนี่
ฝั่งนู้นเหรอ
ด้านล่างมา
ทำไมมันเปิดไม่ได้อ่ะ
ข้าวไก่ย่างใช่ไหม
นี่จ้ะ
แล้วนะคะ มาเร็ว
อันนี้ต้องทำให้ห้องไก่
เสียบการ์ด
เหรอ
เกี่ยวกับเสียบการ์ดป่ะ
ข้าว
ไม่
อะไรนะ ข้าวน้ำตกหมูเลย
ก็ดี
อ้าว
น้ำตกหมู
Where are you from, guys?
พี่ออส
ฮะ
Where are you from?
ที่พี่ออสมีข้าวอยู่ปะ
Thailand
You Thailand?
yes
Okay. I'm from India.
ที่พี่ออ สมีพี่ออสที่อันนั้นมีอะไรอ่ะ
Good night. Good night.
อืม
อ๋ออันนี้เก็บไว้ไหม
อะไรนะ
อืม
ว่าอะไรนะเรา
เราจะได้เข้าห้องไหมวันนี้
อันเนี้ยของพี่แจ๊บ
เอาได้สิจ๊ะ
ก็ได้ก็ได้ฮะผมเป็น
มันเป็นอะไรอ่ะ
ตัวนี้มีปัญหาไม่รู้
อืมแต่แทน
มีช้อนไหม
engineer ก็เข้านู่นนะ7 โมง8 โมงอ่ะอืม
มันไม่ได้สองการมันใช้ได้หมดไหม
เดี๋ยวฮะ ใช่ได้
อ่ะอันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ปะ
อันนี้เขาตัด key ไปแล้วฮะเอาตัวใหม่มา
โอเคไม่เป็นไร
นี่ตัวใหม่
ถ้าอย่างไงเอาอันนั้นเสียบได้ปะ
อันนี้เสียบไปเลย
เสียบแล้วมันใช้ได้ไหม
โอเค
ได้ครับ
นะคะ
เอ้า
แทน
เขาให้เจ้าสาวเดินเข้าไปสิ
อะไรโอ้ยมากินข้าวค่ะมากินข้าว
โอ้ยเจ้าสาวเชิญค่ะ อันนี้คือห้องสวีทนะคะ
ตบปากไอ้พวกตรงนี้
อันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์
กูจะนอน
ว้าว อันนี้คือทีมงานเรานอนสองคนนะคะ
รู้
มี
รู้งี้กว่าสีห้องสักดี
เดดี้ก็
รู้งี้กว่าสีห้องสักดี
อ๋อนี่แหละต่อไปใช่ไหม
พี่พิกาลองห้องน้ำก่อนค่ะเซอร์ไพรส์ห้องน้ำ
ได้ไหม อุ้ยเตียงใหญ่มาก
ใช่ ดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเป็นอย่างไร
ว้าย
นี่นี่นี่ห้องน้ำนะคะ เราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยค่ะเราไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อุ้ย อุ้ยทะลุปูโป่ง
ว้าว
แล้วต้องแบบไปนะ
ดีเลยค่ะ
เฮ้ยเราไปถ่ายโอ้
อาจจะนอน อาจจะนอนเล่นๆอาจจะนอนเล่นๆอุ้ย
เด้เด้
ทำมาได้แล้ว
เด้เด้
อาจจะเหงาอาบน้ำคนเดียวอาจจะเหงา
เดี๋ยวก่อนครับ
อาบน้ำคนเดียวจะเหงาเปิดเล่น
เอา ฟังพี่อ้อนเลย
ทีมงานป๋าช่วยครับ ทำไมคุณไม่ให้เกียรติผมบ้าง ผมเป็นใครครับ คุณทำไมมาทำผมแบบนี้
ๆใครเป็นคนเลือกห้องคะ ใครเป็นคนเลือก ใครเป็นคนเลือกห้องคะ
มันเป็นเตียงทวินนะที่พี่ก้า
เดี๋ยวเราจะไปกินหมึกนะครับเราไม่นอนแล้วนะครับเอาไงตกลงกันก่อนสิ
มาม่าเสร็จแล้วเราจะมี
อยู่ต่อหรือว่าไงเอาไง
โครงการไปต่อเหรอคะ อยู่ต่อสิคะ
ติดตามได้เลยเดี๋ยวพี่ออสจัดคลิปให้
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดตอน
บ่ายสองเจอกัน
แล้วก่อน
บ่ายสองตุ้ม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 แน่
ปวดฉี่ปวดฉี่ห้ามดูนะห้ามแอบดูปวดฉี่
ดูสาธิตการฉี่แล้ว
เราจะอาจจะนอนอาจจะนอนเงาเงา อาจจะนอนเงาเงาใจ
ยังไม่ได้จองค่ะ
อาจจะนอนเหงาๆนะ
แจ้งตอนเช้า อ๋อ โอเค booking ใน
พี่ก้า
Agoda แล้ว
เอาผ้าเช็ดตัวไป
ฮะ
ก็โทรแจ้งเรื่อง
ก่อน
booking ใช่ไหมคะ
ปิดตาเหรอ
ผ้าเช็ดตัว
ปิดตาว่าขอ
ทำไมมันผืนเล็กจังอะ เฮ้ยทำไมมันผืนเล็กจังอะพี่ออส
ปิดตรงไหนดีพี่ก้าผืนแค่เนี้ย
เอา late ได้ถึงกี่โมงอะ
ไปตรงไหน
ปิดตรงไหน
ตรงไหน มันจะใช้สาธิตการใช้ผ้าเช็ดตัว
อ่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็เดินอย่างนี้เหรอ
เออแค่นี้พอ
ไม่ใช่นะอย่างนี้สิ
โอ้อันนี้สาธิตการใช้ผ้าเช็ดตัว
แล้วฮัลโหลค่ะ ใน
ก็วิ่ง
อาบน้ำนะคะ
ห้อง 807ขอผ้าห่มอีกผืนด้วยค่ะพอดีจองเป็นเตียง twin ไว้ ได้ผ้าห่มมาผืนเดียว
นี่นะคะคือค่ะสาธิตการใช้ผ้าห่มของเรา
มีแม่บ้านแต่ว่าเป็นจองเป็นเตียง twin นะคะแต่ว่ามีผ้าห่มผืนเดียวเอง
เฮ้ยเอาผ้าห่มเพิ่มเลยนะ
โอเค